สวัสดีครับจบรอยบ่าวด่อนคนโก้ครับมื้อนี้ครับ เฮาสิมาเบิ่งการใส่ลูกมองครับมื้อนี้ ปลาก็บ่ค่อยถือแล้วครับว่า ช่วงนี้ก็บ่มีปลาครับ รู้สึกว่ามองเฮาสิเบาครับมื้อนี้เฮาสิมาเสริมลูกครับ มองเบานี่จะบ่ถืกปลานะครับเด้อ ต้องให้มันสีหนักๆหน่อยแหน่ครับช่วงน้ำเยอะครับในช่วงน้ำไหลนะครับ เฮาสิมาเสริมลูกเขาอีกครับ เพื่อให้มองเฮาลงถึงพื้นครับ ลูกมองกับลูกนี่แหละครับ ลูกมองเก่าครับที่เฮา ปลดออกจากมองครับ เวลาน้ำหน่อยเฮาก็ปลดออกครับ น้ำหลายนี่เฮาเอาเข้าเพิ่มอีก น้ำขึ้นหลายเท่าใดเฮาใส่แฮ่งใส่หนัก เพิ่มหนักอีกกว่าเก่าครับ ครับ ถึงยามแล้งมาเฮาก็ปลดออก ฤดูน้ำไหลเฮาก็เพิ่มเขาครับ เพิ่มเขานี่ก็ให้มันพอดีครับบ่ให้มันหนักไปก็ได้ครับ ยามเฮาไหลไปก็ให้มันไป ตรงกันกับซื่อเหือของเฮาไหลไปครับ คันเบาไหลมันสิไปก่อน ทุ่นมองเฮาสิออกไปเร็วครับไหลเร็วครับบ่ถูกปลาครับ เราต้องใส่มันไปพอดีครับ หนักหลายก็บ่ดีครับ หนักไปก็ ถูกปลาแค่พุ่นล่ะครับหนักหลายครับ ก็บ่อยากให้มันหนักหลายครับเพราะว่า เพื่อมันของมันก่อครับมันสิขาดครับมองเฮาครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งการใส่เสริมลูกมองนะครับเด้อ นี่ล่ะมองเฮาเตรียมเสริมลูกครับ ครับ โอ้ยเสริมขึ้นให้มันหนักขึ้นกว่าเก่าครับนี่ ต่อเขาครับ เพิ่มน้ำหนักให้เขาอีกครับ ใส่ปลาก็ได้ครับ มาเพิ่นก็ใส่ครีมแล้วครับ บ่ถูกใจครับ สู่แขวบ่ได้ บาใส่ครับ4-5ป๊อบใส่ลูกนึงนี่นะครับ นี่ครับมันเป็นลูกคู่แล้วครับนี่เด้อ ต้องเพิ่มเขาอีก จาก4คู่ก็เพิ่มอีกเป็น5คู่ครับไต่ป้อมครับ ช่วงนี้ปลากับบ่หลายครับช่วงนี้ครับก็อึดแน่จักหน่อย ต้องรอออกพรรษาแล้วครับปลาจะสิหลายครับ เขาฤดูหนาวแล้วครับ ลูกมองนี่เขาใส่โดนไปมันก็ บางครั้งมันก็ เบิดไปครับหลุดออกก็มีเขาต้องเสริมเขาเรื่อยๆครับ ต้องเช็คเบิ่งอยู่ตลอดเวลาครับ เนาะ เสริมเขาครับ เพิ่มน้ำหนักครับ นี่ครับ นี่เป็นลูกมองวิ่งนะครับนี่ครับ กิโลละ120 บาทครับ มองสองสั้นเท่านี้ก็ เบ็ดเซ็ตนี่เขาเฮ็ดเบิดประมาณ 4,500 ครับ สองตั้งครับประมาณ200 เมตรครับ มันสิแพงน้ำลูกเลยครับ ลูกมันแพงครับ ต้องใส่ลูกประมาณ10 โลครับ200 เมตรนี่เขาใส่10 โลครับ ถ้าปลา มาหลายๆเฮาบ่ เพิ่นได้เฮาบ่ได้นี่แปลว่ามองเฮาเบาเฮาต้องเสริมลูกเขาอีกครับ ครับ แบบนี้ลูกมองเฮาหลุด ลูกมองเฮาหลุดออกจากตาครับเขาต้องปลดออกใหม่ ของใหม่ครับ ลูกนี้เขากัดได้แต่ว่าเขาจะกลืนนะครับจะกลืนน้ำลายนะครับ ไว้เป็นสารตะกั่วครับ ครับเขาใส่ไปมันอาจจะหลุดไปครับลูกครับ ครับ ใส่สองลูกครับไต่ป้อมใส่สองลูกครับ ก็ไต่ป้อมเขาก็ใส่ลูกเดียวครับ มันไต่ป้อมครับ ปลาช่วงนี้ก็อึดแน่ครับต้องรอพุ่นละครับจังเลยครับถ้าเบิ่งเอาครับ ช่วงหน้าแล้งปลาสิหลายครับ พวก ปลาทุกอย่างครับจะมามักมาช่วงหน้าแล้งครับ ช่วงนี้ปลาก็ อึดแน่แหละครับช่วงนี้ เอา พี่น้อง คลิปนี้เขาก็มาเบิ่งการเสริมลูกครับ เสริมแล้วครับ เอาคลิปนี้ก็ไว้สักนี้ครับพี่น้องพี่น้อง ฝากติดตามช่องบ่าวด่อนคนโก้ด้วยนะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดมองไปเรื่อยๆแล้วครับช่วงนี้ครับ เขาสิหาอย่างอื่น เสริมครับ ไปหาตึกสะดุ้งหาเฮ็ดพุ่นละครับช่วงนี้ครับ ปลาก็พักไว้ก่อนช่วงนี้กับปลากับบ่หลายครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ ครับ